โอ้บอสเลือด57ล้าน โหดมาก มันจะเข้าไปแล้ว อีกนิดเดียวมันจะเข้าไปแล้ว โอ้มันจะเข้าแล้ว โอ้ยจะหลุดแล้วทุกคนจะหลุดแล้ว โอ้นี่เจอการ์ดผลักออกไปเลยเรียบร้อย <laughs> สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Duke Senpai Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Plant vs Brainrot นะครับ วันนี้เราจะมาซื้อเมล็ดสุดโหด Limited Commando Apple วันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเก่งสักแค่ไหน ตอนนี้เขาปรับมาใหม่นะ buff Commando Apple มาเขาเพิ่ม damage ให้ แล้วก็เพิ่ม cooldown ในการโจมตี เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง เพราะก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือมันอ่อนมาก เขาปลูกขึ้นมาแล้วคือ damage มันเบามากๆ แต่ตอนเนี้ยวันนี้เขาปรับมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง โอเค ทุกคนหลังจากตอนนี้เราเก็บสวนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อเจ้า Commando Apple กันเถอะ ราคาสูงเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ขอโหดๆนะ เอาแล้วนะครับ กดไปเลยนะ 1399 Robux ลาก่อนทุกคน ตึงๆ เรียบร้อย เราเสียตังค์กันไปแล้ว เจ้า Commando Apple อย่าทำให้ข้าผิดหวัง เริ่มปลูกกันเลยดีกว่า มาแล้ว ตรงไหนดีนะ ตรงไหนดีนะ ตรงกลางเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงกลาง ตรงนี้เลย มันเว้นกี่ช่องแล้วเรานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 นี่ตรงนี้เลยช่องกลาง มาแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะรดน้ำมัน เดี๋ยวเราบูชามันก่อน ขอให้มันตัวใหญ่ๆนะ <laughs> ราคาสูงเอาเรื่อง 1,399 Robux เราจะต้องใจเย็นๆนะ เริ่มจากเราต้องเอาตัวใหญ่ๆมาวางนะทุกคน เราจะต้องบูชามันก่อน เราจะต้องเอาตัวใหญ่ๆมาวาง เรามาดูกันนะทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อุ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปปลูกมันเดี๋ยวเราขอทดลองให้เจ้าแครอทตรงเนี้ยโตก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเลี้ยงแครอทก่อน มาดูกันว่าเจ้าแครอทพวกนี้จะเติบโตมาตัวใหญ่ไหม ให้พวกนี้โตก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปให้เจ้า commando อยู่ในใต้ดินไปก่อน ของแพงเราต้องใจเย็นๆปึ๊บเราค่อยๆรดน้ำให้ตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามารดฝั่งนี้บ้างปั๊บปั๊บนี่คือวิธีรดน้ำนะทุกคน เวลาเราอยากให้พืชโตเร็วๆอ่ะ เราปลูกเราโยนให้หมดเลยนะทุกคน แล้วก็เรามารดตรงกลาง พอเรารดตรงเนี้ย แล้วมันจะลดเวลาตรงเนี้ยทุกช่องเลย ตรงเนี้ยเราจะลดช่องหมดเลยเนี่ย ถ้าเราลดตรงเนี้ยทุกช่องตรงนี้จะบริเวณเนี้ย9ช่องเนี่ยทุกคนเขาจะนับเวลาลดหมดเลยนะ เวลาเราปลูกเราก็วาง9ช่องนี้ แล้วก็มันก็จะลดเวลาให้เราหมดทุกต้นเลย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เวลามันใกล้ๆกันหมดเลยเห็นไหม โอ้ยอุ๊ยแครอทยักษ์ออกมาตัวนึง 14,000 โอ้ย เราขอ commando อยากได้ commando apple ยักษ์อะได้ไหม โอ้ไม่ใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวเราเก็บเจ้าแครอทนี้ไว้ก่อน เห็ดเหลืออีก10วิ ขอเห็ดตึงๆได้ไหม เห็ดตึงๆได้ไหม ขอเห็ดใหญ่ๆ อุ๊ย เห็ดทองคำ นี่เราได้เห็ดทองคำ โอ้ แล้วก็เยอะอยู่นะ damage 26,000 อย่างนี้เริ่มมีดวง ขอ commando ตึงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะขอเก็บพวกนี้ก่อนนะ คนเราจะเรียกให้มันออกมาแล้วนะ เจ้า Commando Apple ตัวนี้ ใช้ระเบิดโยนเข้าไปก่อน 3 ลูก 1 2 3 เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้มัน แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ ปิ้ว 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 <chuckles> นี่ ถ้าออกมาใหญ่นะทุกคน ลองออกไปทำตามกันดูนะ <chuckles> มาละ แล้วก็เหลืออะไรอีกอ่ะ มีอะไรให้ใช้ Banana Gun ทุกคน เอา Banana Gun ยิงใส่เข้าไป โอเค มา พร้อมแล้วทุกคน Premium Water 1 ที ก็ Premium Water อีกทีนึง เหลือ 6 แล้ว มาใช้ Water Bucket อุ๊ย มาแล้วทุกคน จะออกมาแล้ว อุ๊ย เหลือ 30 วิสุดท้ายทุกคน มาลุ้นไปด้วยกัน ดีๆนะ ดีๆนะ นะทุกคน ออกมาตัวเป็นไง ใหญ่ไหม 3 2 1 โอ้ 19,000 ทุกคน โอ้ มันธรรมดาไปไหม <chuckles> ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวเราลองให้ EXP มันกินหน่อยแล้วกันนะ ดูซิเวลมันจะขึ้นไวไหม เอ้า ทำไมให้ไม่ได้อะ โอ้ ไม่สามารถให้พืชตัวใหม่ได้หรอ โอ้ ให้ได้แต่ตัวไหนเนี่ย โอ้ ไม่สามารถให้ EXP เขาได้หรอ ไหนลอง นี่ไงให้ได้แล้ว เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะให้เลเวลมัน ดูซิเวลมันจะอัพไหม โอ้ย กินเยอะจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเวลอัพแล้วมันจะได้ ว่ามันจะได้เวล เอ๊ะ ว่า damage จะเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหน เบามากเลยอ่ะ โคตรอ่อนเลย โอ้ ไอ Commando Apple ไม่น่าซื้อมันมาเลย <chuckles> ไอตัวนี้มันอ่อนไปเปล่า เดี๋ยวก่อน มันคุ้มกับราคาไหมเนี่ยตัวเนี้ย นี่ 1 ที เมื่อไหร่จะเวลอัพนะ เดี๋ยวเราเก็บเวลให้มันก่อนนะทุกคน เวลาเราจะให้มันเวลอัพเราต้อง นี่ ย้ายมันไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็ นี่ แล้วเราก็ขยับมาอีก นี่มาวางตรงนี้ เก็บเลเวลให้เขา วิธีเก็บเวลครับ เราต้องขยับมาดูว่าตัวนี้ออกตรงไหน เรามาวางตรงนั้น นี่ ยิง ยิง เราเก็บเวลให้น้องก่อนครับ วิธีเก็บเวล จาก 19,000 นะ หลังจากเวลอัพแล้วจะขึ้นมาขนาดไหน โอ้ ถ้าเราอยากให้ตัวไหนเวลอัพเราก็คงต้องมาทำแบบนี้แหละ <chuckles> ตัวอะไรนะใหญ่จัง แต่นี่ถือว่าเขา buff มาแล้วนะ ตอนแรก damage ที่อ่อนที่สุดคือ damage แค่ 7,000 นะ ตอนนั้นคือ damage 7,000 เนี่ยเขา buff มา เพิ่ง buff มาวันนี้เลย damage เริ่มต้นนี่เกลือสุดยังเนี่ย 19,000 เนี่ย 19,000 นี่ถือว่าเกลือไหมแต่ก็ 1.4 กิโลนะ ถือว่ายังแบบไม่ได้เกลือ ถ้าเกลือนี่คือไม่มีกิโล หนักแบบปกติเลย ไม่ขึ้นกิโลบอกเลย เวลขึ้นไวๆหน่อย 9 นะ ดูดิ 19,000 ทีเดียวตายไหม โป่งทีเดียวตาย โอ้ขึ้นมาแล้ว level up ทุกคน จาก 19,000 เป็น 28,600 ถือว่าไม่กากนะ หลังจาก level up damage บวกมา 10,000 นะทุกคน ถ้าบวกมา 10,000 อย่างนี้ เท่ากับว่าอีก 3 เวลก็คือจะบวกอีก 30,000 เท่ากับตัวนี้ damage ประมาณ 60,000 ได้นะทุกคน ดูนี่เดี๋ยวเราเอามันไว้ตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจัดสวนใหม่นี่ เราให้มันมายืนตรงนี้เลย หลังจากตัวนี้ได้ buff คูณ 2 แล้วทุกคน damage commando พุ่งไป 114,000 เลยนะ เพราะการ์ดใบนี้ทุกคน การ์ดใบนี้คือทำให้ damage คูณ 2 ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้ พืชของเราจะตีแรงขึ้น 2 เท่าเลยนะทุกคน damage จะคูณ 2 เลยนะ บวก 100% แล้วก็อยู่ได้นานถึง 5 นาทีเลยนะ เป็นการ์ดที่จำเป็นมากๆ ดูสิ นี่ ดูนี่ commando 114,000 แล้วดูตัวนี้ โอ้ 400,000 ทุกคน <laughs> เยอะมาก แล้วดูเห็ดตัวนี้ 590,000 เวอร์ไปแล้ว ดู damage รวมเลย 1 ล้าน <laughs> Oh my god มันเยอะมาก นี่ก็คือพืชตัวใหม่เจ้า Commando Apple ตัวใหม่สุด limited นะครับ ในราคา 1,399 Robux ผมซื้อมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าคุ้มไหมที่ทุกคนจะซื้อ เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ